สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะฮะ กลับมาอัปเดตข่าวสารแวดวงวงการฟุตบอลไทยนะฮะ กับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทยนะฮะ อี พี นี้เนี่ยก็เป็นข้อสรุปนะครับจากที่ประชุมนะฮะหลังการหารือระหว่างไทยลีกและสโมสรสมาชิกไทยลีกหนึ่งนะครับก็ทางบริษัทไทยลีกจำกัดนะครับได้มีการประชุมหารือระหว่างไทยลีกและสโมสรสมาชิกไทยลีกหนึ่งโดยมีประเด็นสำคัญครับในการปรับปฏิทินการแข่งขันเพื่อให้สอดคล้องนะฮะกับการเตรียมตัวนะครับสำหรับการแข่งขันของทีมชาติไทยชุดใหญ่และรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับโดยมีรายละเอียดในการแข่งขันดังนี้นะครับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับในการแข่งขันรายการมหกรรมกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่ประเทศเวียดนามนะครับเริ่มการแข่งขันตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงรอบชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับและการแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบแบ่งกลุ่มที่ประเทศอุซเบกิสถานนะฮะจะเริ่มทำการเก็บตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมครับจนถึงการแข่งขันเสร็จสิ้นเนี่ยในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับที่มีโปรแกรมแข่งขันในรายการฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะฮะที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับโดยชุดใหญ่เนี่ยจะเริ่มทำการเก็บตัวตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับจนถึงการแข่งขันเสร็จสิ้นในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยที่ประชุมมีมติร่วมกันนะฮะให้มีการปรับเปลี่ยนโปรแกรมการแข่งขันดังนี้นะครับในศึกฟุตบอลถ้วยฟุตบอลไทยลีกนะครับเริ่มกันที่ฟุตบอลรายการรีโวไทยลีกครับจากเดิมนัดสุดท้ายจะแข่งขันกันวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจะเปลี่ยนเป็นวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฟุตบอลถ้วยรายการรีโวลีกคัพครับจากเดิมรอบรองชนะเลิศจะแข่งขันในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะฟุตบอลถ้วยรายการรีโวลีกครับจากเดิมรอบชิงชนะเลิศจะทำการแข่งขันในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ครับหมายเหตุการแข่งขันนัดตกค้างรีโวลีกครับในคู่ระหว่างราชบุรีมิตรผลพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด จากเดิมจะต้องทำการแข่งขันกันในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝ่ายจัดการแข่งขันจะทำการแจ้งวันแข่งขันใหม่ให้ทราบอีกครั้ง นี่ก็เป็นข้อสรุปนะฮะจากที่ประชุมหลังการหารือระหว่างไทยลีกและสโมสรสมาชิกไทยลีกหนึ่งนะครับที่ก็ได้มีความเคลื่อนไหวออกมานะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมาดามแป้งนะครับคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่และก็ทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยก็ได้มีการแถลงข่าวครับต่อสื่อมวลชนรวมถึงแฟนบอลไทยเนี่ยก็มีการแต่งตั้งนะครับโค้ชมาโนโพกิ้งนะครับมารับหน้าที่คุมทีมชาติไทยแข่งขันในศึกฟุตบอลซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่ประเทศเวียดนามนะฮะส่วนทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะครับก็จะไปคุมทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ครับชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายแบบเต็มตัวนะครับก็มาติดตามและให้กำลังใจ ฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งสองชุดทั้งทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วก็ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยฮะเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ